สวัสดีครับ วันนี้ขออนุญาตมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับ Admin ของทางโรงเรียนที่ใช้ G-Suite for Education กันทุกท่านนะครับ เริ่มจากเรื่องของ การสร้าง User ใหม่นะครับ โดยปกติแล้ว เราก็จะ เข้าไปที่ Admin Console หรือ Console ของผู้ดูแลระบบนะครับ ก็จะไปที่ผู้ใช้นะครับ ทีนี้ในกรณีที่เราต้องการที่จะเพิ่มผู้ใช้หลายคนนะครับ แล้วอยากให้เป็นภาษาไทยเนี่ยนะครับ เราจะมีวิธีการทำงานยังไงนะครับ ที่จะได้ ชื่อนะครับ ชื่อนักเรียนเนี่ยเป็น เป็นภาษาไทยกันนะครับ ก็โดยปกติเราก็จะไปอัปโหลดผู้ใช้จำนวนมากนะครับ ก็จะ ลองไปดาวน์โหลด template ที่เป็น ซี เอส วี ลงมานะครับ ดาวน์โหลดที่เป็น template ซี เอส วี ลงมานะครับ เสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้ว ใน template ของ ซี เอส วี นะครับ ใน template ของ ซี เอส วี พอดีที่เครื่องผมเนี่ยนะครับ จะเชื่อม Google Drive ไว้กับ Google Drive File Stream นะครับ ก็จะ เปิดนะครับ เปิดไฟล์ ซี เอส วี นะครับ ที่เราดาวน์โหลดมาเมื่อกี้นะครับ เปิดด้วย เปิดด้วย Google Sheet นะครับ พอเปิดด้วย Google Sheet แล้วนะครับ เราจะได้ เราจะได้ เทมเพลตของ ไฟล์ User ขึ้นมานะครับ ตัวนี้พอดีผมเตรียมข้อมูลไว้แล้วนะครับ แต่ที่เน้นหัวข้อข้างบนเป็นสีเหลืองๆเนี่ยก็คือ เป็นตัวที่จำเป็นที่จะต้องใส่นะครับ ก็เริ่มตั้งแต่มีชื่อนะครับ first name นะครับ ตรงนี้เราสามารถที่จะใส่เป็นภาษาไทยได้นะครับ last name นะครับ ก็คือชื่อสกุลนักเรียน ส่วน email address นะครับ ก็ ตรงนี้ก็เป็นอีเมลที่ทาง ผู้ดูแลระบบจะสร้างให้กับ ผู้ใช้งานนะครับ แต่ละคนนะครับ Password นะครับ Password แนะนำให้ตั้งให้มีตัวอักษรด้วยนะครับ สาเหตุคืออย่างนี้นะครับ คือในส่วนนี้คือถ้าเราตั้ง Password เป็นเป็นข้อมูลชนิดที่เป็นตัวเลขทั้งหมดเนี่ย เวลาที่เรานำเข้า บางครั้งอาจจะนำเข้าไปเป็นตัวเลขหรือตัวอักษร แล้วผู้ใช้ล็อกอินเนี่ยถ้ากดแป้นตัวเลขอาจจะไม่สำเร็จหรือกดแป้นที่เป็นตัวอักษรก็อาจจะเกิดความสับสนได้นะครับ เพราะฉะนั้นผมก็เลยแนะนำให้กำหนดตรงนี้นะครับ ว่า password เนี่ยควรจะประกอบไปด้วยตัวอักษรอย่างน้อยหนึ่งตัวนะครับ อย่างตรงนี้ผมก็จะใส่ user name เป็น user ศูนย์หนึ่ง at sign domain name ของโรงเรียนนะครับ แล้วก็ password เป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ตามด้วย u ศูนย์ หนึ่ง ก็คือรหัสของ user u ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ไปนะครับ เสร็จแล้วนะครับ อีกตัวหนึ่งที่จำเป็นจะต้องมีก็คือ โอ ยู หรือ Organization Unit นะครับ ตรงนี้ผมใส่ไว้ใน โอ ยู ที่ชื่อว่า test user นะครับ เพื่อที่จะได้ไม่ไปปนกับอองค์กรอื่นนะครับ องค์กรย่อยอื่นนะครับ ตรงนี้เมื่อเสร็จแล้วนะครับ เมื่อเสร็จแล้ว ก็ให้เราไปที่ไฟล์นะครับ แล้วก็คลิกดาวน์โหลดนะครับ ดาวน์โหลดไฟล์นี้ลงไปในรูปแบบของค่าที่คั่นด้วยเครื่องหมายจุลภาคนะครับ หรือ .csv นะครับ กับแผ่นงานปัจจุบัน ก็คือแผนงานที่ชื่อ user นะครับ ตรงนี้ถามว่าเราทำอย่างนี้ใน Excel ได้ไหม ถ้าเราทำใน Excel นะครับ ถ้าเราทำใน Excel ชื่อนะครับ ชื่อที่เมื่อกี้ที่เป็นภาษาไทยนะครับ จะไม่เป็นภาษาไทยนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนไฟล์เป็น newuser นะครับ เป็น newuser นะครับ ผมก็จะกด save ไปนะครับ เดี๋ยวเทมเพลตตัวนี้ผมจะแนบไว้ที่ท้ายคลิปให้นะครับ เผื่อท่านไม่ต้องการดาวน์โหลด ก็ใช้เทมเพลตตัวนี้ได้เลย แล้วก็จะได้เติมรายละเอียดตามที่ทำสัญลักษณ์ไว้ให้นะครับ ทีนี้เรากลับมาที่การอัปโหลดผู้ใช้จำนวนมากนะครับ เราก็แนบไฟล์ ซี เอส วี ที่เราสร้างไปเมื่อกี้นะครับ ก็ไปที่แนบนะครับ เมื่อกี้ผมเก็บไว้ที่ Google Drive File Stream นะครับ แล้วก็อยู่ใน User Admin นะครับ ไฟล์ชื่อ newuser นะครับ แล้วก็ลอง Open มาดูนะครับ แล้วก็เลือกอัปโหลดไปนะครับ อ่าตรงนี้เขาบอกให้แก้นะครับ ก็ให้ไปลบนะครับ ให้ไปลบตรงนี้ออกนะครับ ให้มีตัวอักษรตรงนี้ให้ไปลบออกนะครับ ชื่อจะต้องตรงกับ ที่ กฎที่เขาตั้งไว้นะครับ ก็ดาวน์โหลดใหม่ครับ ก็ให้เป็น newuser เหมือนเดิมนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราลองมาอัปโหลดใหม่นะครับ ไปที่อัปโหลดผู้ใช้จำนวนมากนะครับ แนบไฟล์ ซี เอส วี นะครับ เป็น newuser นะครับ แล้วก็ Open นะครับ เลือกอัปโหลดนะครับ ตรงนี้นะครับ เมื่อหัวมันตรงกับที่เทมเพลตที่เขาทำไว้ให้นะครับ ก็จะอัปโหลดเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ ดูรายละเอียดก่อนก็ได้นะครับ คือมีสิบแถวนะครับ เมื่อกี้มีเด็กอยู่สิบคนนะครับ ก็จะอัปโหลดเข้าไป สิบแถวนะครับ ทีนี้มาดูใน test user นะครับ ใน test user ก็จะมีนักเรียนอยู่สิบคนนะครับ หรือมีผู้ใช้อยู่สิบคนตามที่สร้างไว้นะครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบการทำงานของ user นะครับ ดูว่าใช้งานได้จริงไหมนะครับ ก็ลองเปิดหน้าต่างที่ โหมดไม่ระบุตัวตนกันขึ้นมาดูนะครับ เป็นสมมติว่าผมเอา user ศูนย์เจ็ด ดูนะครับ Password ที่เราสร้างไว้นะครับ user ศูนย์เจ็ด ก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ตามด้วย u ไม่โทษครับ u ศูนย์เจ็ด นะครับ เดี๋ยวเช็คดูนะครับ ตรงกันนะครับ ตรงนี้ ครับ ก็จะขึ้นหน้าตอบรับการเข้าสู่บัญชีใหม่นะครับ เราก็กดยอมรับไปนะครับ ก็จะเริ่มใช้ บัญชีใหม่ได้เลยนะครับ ลองดูครับว่าใช้อะไรได้บ้างนะครับ ใช้ Google Drive ได้ไหมนะครับ
อ๋องั้นงั้นเดี๋ยว
ใช้เมลได้ไหมนะครับ
หรือ พี อี พี นั่ง พี อี แล้วก็ อืม ก็คืออยากรู้ว่า พี แต่เราไม่แล้วคือฉันไปหา
ตรงนี้มีปัญหานิดนึงเพราะว่าผมทดสอบที่จะ สร้างอาจจะเป็น user ที่ซ้ำกับ user ที่เคยลบไปแล้วนะครับ ตัวนี้ก็ใช้ได้ปกติแล้วนะครับ ก็อาจจะมีคำเตือนขึ้นมาให้เรา เห็น นิดนึงนะครับเมื่อกี้
เข้าไปเลย เดี๋ยวห้องตกลงมันเป็นโมแล้วมันเมื่อวาน เมื่อวานนั่ง
เดี๋ยวผมขอเปิดเทียบสองหน้าให้ดูเลยนะครับ จะได้ ดูกันง่ายๆนิดนึง
เพราะอะไรล่ะ
ทีนี้ลองออกจากระบบดูนะครับ ลองเข้า user ใหม่ดูนะครับ
กลายเป็นแบบว่า ก็โทรลงมาโทรศัพท์
ศูนย์ห้า
บอกว่าท่านรับก็ถึงเวลาตลอด ก็เลยกลายเป็น บอกเอง ไปถาม อืม ไม่คุยกันแล้ว
user ศูนย์ห้าก็ ใช้ได้ปกตินะครับ เนี่ยครับก็จะเหมือนว่าผิดพลาดชั่วคราวสาเหตุตรงนี้ก็คือ มันเกิดการลบ user เดิมไปนะครับเพิ่งเพิ่งโดนลบไปนะครับ ก็ ลอง refresh สักรอบหนึ่งนะครับ user ก็จะกลับมาใช้ได้ปกตินะครับแต่ถ้า แต่ถ้าเป็นการทำงานปกติหน้า error เมื่อกี้จะไม่ขึ้นนะครับ สำหรับเรื่องของการ สร้าง user ใหม่นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับ Admin ทุกท่านนะครับที่ดูแลระบบขององค์กรนะครับ จะนำไปปรับใช้เพื่อความสะดวก ของทุกท่านนะครับเดี๋ยว คลิปต่อไปเดี๋ยวจะมาแนะนำว่า ถ้าหากเราต้องการ Reset Password หรือเปลี่ยนแปลงอะไรของ User ในองค์กร เราจะมีวิธีการยังไงนะครับสำหรับการสร้าง User ก็ ขอจบไว้ เพียงเท่านี้ครับผมครับขอบคุณครับ